ขอกราบสวัสดีครับ พี่น้องชาวตรังทุกท่านและพื้นที่ใกล้เคียง วันนี้มาพบกับแอดมินเพจสภาพอากาศจังหวัดตรัง กับการพยากรณ์อากาศ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ประจำวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆ มีมาให้รับชมทุกวันเลย และก็เรามีช่องทาง YouTube ด้วย ใกล้จะถึง หนึ่งพัน ซับแล้ว ฝากด้วยนะครับพี่น้อง ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงากระบี่และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตร ต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร พยากรณ์อากาศสำหรับจังหวัดตรัง ช่วงกลางคืนถึงเช้าวันเสาร์ ท้องฟ้าส่วนใหญ่มีเมฆเป็นส่วนมาก แต่เมฆจะลดลงในระหว่างวัน คาดการณ์ว่าท้องฟ้าจะสดใสในช่วงกลางวันโอกาสฝนตกปานกลาง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบ องศาเซลเซียส หมายเหตุ พยากรณ์อากาศอาจมีความคลาดเคลื่อนในบางส่วน หากข้อมูลมีการอัปเดตเราจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังกัน สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ